ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่ ยาง ในร่องนี้ ยางเมื่อใส่ไปแล้วอาจจะเกยกัน เกยไม่พอดี เราก็ทำการตัดปากมัน แบบนี้ ใส่ ยางดำทั่วบริเวณ พอมาถึงนี่แล้วอาจจะเกยกัน คือยาวนั่นเอง ยาวเกิน แล้วก็ตัดตรงนี้ กรรไกรตัด ไกรตัด แล้วเราก็ใช้ประเก็นกาวทาทับลงไป ก็ป้องกันการรั่วได้ดี แล้วก็เอากาวเก่าที่เราใช้เหลืออยู่มาใช้ต่อ ทาให้ทั่ว กาว ทาให้ทั่วหน้าแปลนเลย ต่อไปเราก็ ครอบลง สาเหตุที่ครอบลงก็คือเรา ได้เตรียมการหาน็อต ให้ได้ครบทุกตัวทุกรู พอเราได้น็อตแล้ว ทุกรูแล้ว เราก็เอามาใส่ประเก็น ยาง ทากาว พอเราใส่กาวเสร็จแล้ว เต็มแล้วเราก็คว่ำลงไป คว่ำลงไป แล้วเราก็หาน็อตที่เตรียมไว้ ขัน ใส่ทุกตัวเลยขันทุกตัว ขันทุกตัวเลย เราเตรียมไว้ เราใช้มือขันเข้าไปก่อน ทุกตัว เราจึงใช้ประแจขันตาม พอเราใช้มือขันแล้วเราก็ใช้ไป เราที ขันตาม ขันแน่นทุกตัว ก็เป็นการขันครบทุกตัวแล้ว ต่อไปเราจะมาดูเฟือง mark เฟืองตรงนี้คือ mark อะไร ตรงนี้คือ mark อะไรเดี๋ยวมาดูกัน จะสังเกตเห็นว่า ตรงลูกศรชี้ลงมาจะตรงกับเลขศูนย์เลขศูนย์ เลขศูนย์เห็นไหมครับ mark ตรงนี้มีไว้เพื่อประโยชน์ ก็คือเวลาเช็คปั๊มหัวฉีดปั๊มดีเซลเสีย เราก็ ถอดปั๊มไปซ่อม เวลาถอดก็ต้องหมุนให้ mark นี้ตรงสามเหลี่ยม หรือเวลาใส่ก็ต้อง ให้ศูนย์นั้นตรงแบบนี้สามเหลี่ยมนั่นเอง นั่นคือประโยชน์ของเลขศูนย์หรือว่า mark ศูนย์ตัวนี้ ต่อไปเราก็ทำการปิดฝา mark ตัวเมื่อสักครู่นี้ก็คือ mark ตัวนี้ด้วยการทากาว เราพยายามใช้ ของเก่าก่อน เพื่อเป็นการประหยัด ผมแนะนำให้ใช้กาว แทนประเก็นเพราะว่า กาวปัจจุบันนี้คุณภาพดีสามารถใช้แทนประเก็นได้ ใส่ประเก็นก็ต้องทากาวเพราะฉะนั้น ใส่ กาวไปเลย แต่ให้เป็นกาวที่มีคุณภาพดี ก็ใช้ได้ ก็ใส่ แล้วก็ ขันน็อต เราเตรียมไว้ ใส่ ปิด เดี๋ยวสักครู่เราก็จะใส่ตัวนี้ปิดเหมือนกัน ขันให้แน่น ต่อไปเราก็ใส่ตัวนี้ เราก็ทากาวเหมือนกัน กาวอย่างดีใส่เข้าไป เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเครื่อง ขันน็อต อย่าลืมนะครับการขันน็อตทุกครั้งทุกตัว ต้องใช้มือขันเข้าไปก่อนเพื่อป้องกันการปีนเกลียว เมื่อไหร่ที่ปีนเกลียวแล้ว งานจะงอกยาวขึ้น ไม่เสร็จง่ายๆ ทั้งหมดนี้เป็นการ ใส่ฝาครอบโซ่ ใส่ฝาครอบเฟืองทั้งหมด ใส่ฝาครอบเฟือง เดี๋ยวเราจะมาใส่ซีลเพลาข้อเหวี่ยงตัวหน้า ตัวนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน ตัวใหญ่ อันนี้เป็นน็อตเพลาข้อเหวี่ยง ตัวล็อกเพลาข้อเหวี่ยง ตัวล็อกมูเล่เพลาข้อเหวี่ยงตัวหน้า ก็ถอดน็อตตัวใหญ่นี่ออกเพื่อจะใส่ซีล ซีลตัวนี้เป็นซีลใหม่ของแท้ เราพยายามที่จะใช้ของแท้เพราะว่าป้องกันการรั่วซึมได้ดีเวลารถยนต์ใช้งานไปนานๆก็วางลงไป แล้วเราก็ใช้ อุปกรณ์ที่กลมๆ เท่ากันนี้เคาะลงไป นี่คือลักษณะของซีลข้อเหวี่ยงเพลาหน้า ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ให้ขอบนั้นเรียบเท่ากัน เสมอกัน แล้วเราก็ใส่มูเล่ มูเล่ต้องดูด้วยว่ามีร่องริม อันนี้ริมอยู่ข้างในฝังตัวอยู่ เราต้องใส่ริมให้ตรงกับตัวนี้ เป็นริม อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของริม ริม ไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีก็ เครื่องยนต์ก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะมันรูดนั่นเอง มันก็จะมีร่องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นร่องนี้ก็ใส่ให้ตรงริม มองริมให้ตรง แล้วก็โดยวิธีการหมุน ใส่เข้าไป ให้ริมตรง แล้วเราก็ใส่น็อต ใส่มูเล่แล้วขันน็อตให้แน่น ใช้ปืนลมยิงก็ได้หรือท่านใดที่ไม่มีปืนลมก็ ขันแน่น เดี๋ยวเราจะไปใส่ปั๊มน้ำ เดี๋ยวดูวิธีการใส่ปั๊มน้ำ ก่อนที่เราจะใส่ปั๊มน้ำหรือว่าชิ้นส่วนใดก็ตามในเครื่องยนต์ เราต้องขัด ให้เรียบ ให้สะอาดทุกครั้งก่อนที่เราจะใส่ เห็นไหมครับขัดให้เรียบก่อน แล้วเราก็ทากาว ต่อไปเราก็มาดูวิธีการใส่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมีหน้าที่ ระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ นี่คือปั๊มน้ำข้อเสียของปั๊มน้ำ อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ก็จะเป็น เหล็ก ส่วนมากแล้วเมื่อ รถจอดแช่โดยที่ไม่ค่อยได้ขับเหล็กตัวนี้จะขึ้นสนิม พอขึ้นสนิมปั๊บหัก การระบายความร้อนนั้นก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนได้เพราะไม่มีใบพัดนั่นเองใบพัดมันหักเนื่องจากการเป็นสนิมของมัน นี่คือข้อจุดเสียของปั๊มน้ำที่มีใบพัดแบบเป็นเหล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นการจะใส่ปั๊มน้ำเราก็ต้องเตรียมน็อตก่อนเตรียมน็อต แล้วก็ทำความสะอาดหน้าแปลน แล้วก็ทากาว นี่คือการ ทากาว หน้าแปลนปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมีหน้าที่ระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ ปั๊มน้ำชำรุดเสียหายทำให้เครื่องยนต์นั้นน็อก เนื่องจาก การระบายความร้อนนั้นไม่ดีพอนั่นเอง พอเราทาเกนเสร็จแล้ว เราเอาปั๊มน้ำใส่ นี่ปั๊มน้ำ ใส่ตามรูปร่างลักษณะของมัน รูปร่างครับ นั่นเอง ใส่น็อต ให้ครบ แล้วเราก็ทำการขันน็อตทุกตัวให้แน่น หลังจากเราใส่ปั๊มน้ำ เราใส่น็อต ทุกตัวแน่นแล้ว เราก็ เปลี่ยนหน้าตาเครื่องยนต์โดยการตั้งเครื่องยนต์ลงลักษณะตั้งต่อไปนี้